ครับวันนี้มาต่อที่ข้อที่ 31 นะครับ ก็จะเป็นข้อที่ต่อมาจาก ข้อ 30 เนาะใช้โจทย์อันเดียวกันนะครับอันนี้ทบทวนโจทย์ให้เนาะโจทย์บอกว่า ร้านขายขนมปังเนี่ยขายได้ไม่เกินวันละ 60 ก้อน โดยมีต้นทุนก้อนละ 20 บาท แล้วก็จะมีค่าใช้จ่ายอื่นๆที่เป็นค่าใช้จ่ายคงที่เนาะก็คือแต่ละวันเนี่ยจะต้องจ่ายเท่ากันคือ 1,600 บาท ครับ โดยที่ก็จะแบ่งเป็น2ส่วนนะครับ ต้นทุนเนี่ยก็จะแบ่งเป็น2ส่วน คือต้นทุนคงที่กับต้นทุนที่แปรผันไปตาม ขนมปังที่เราทำนะครับ ต้นทุนคงที่ก็คือ 1,600 บาทนี่แหละ ส่วนต้นทุนแปรผันก็คือ ขึ้นอยู่กับว่าเราขายจำนวนเท่าไหร่ ยิ่งขายเยอะต้นทุนตรงนี้ก็จะมากขึ้น ขายขนมปังได้กี่ก้อน เนาะ ก็จะแปรผันไปตามจำนวนขนมปังที่เรา จะขายที่เราจะผลิตนะครับ ส่วน ในส่วนของราคาขนมปังที่ขายได้เนี่ย ก็จะแปรผันไปตามขนมปังที่ขายอีกเนาะ ยิ่งขายมากราคาก็ยิ่งน้อยลงเนาะ ก็จะยิ่งมีติดลบมากขึ้นครับ ก็จะตามนี้ต่อก้อนเท่านี้บาทนะครับ แล้วก็ขายได้ x ก้อน ทีนี้โจทย์บอกว่าในวันที่1เนี่ย ขายได้ 25 ก้อนจนหมดเลย จะมีโดยที่ต้นทุนอะไรต่างๆเนี่ยก็คือตามโจทย์เมื่อกี้เลยครับ เท่าเดิม ส่วนในวันที่2จ้างคนมาเพิ่ม1คน แน่นอนว่าการจ้างคนเพิ่มก็ต้องมีต้นทุนที่มากขึ้นครับ โดยที่ต้นทุนคงที่เนี่ยเพิ่มจาก 1,600 เป็น 1,700 นะเพิ่มมา 100 บาท ครับ นะ ส่วนขนมปังก็ขายได้ 30 ก้อน เราก็ อันนี้เขาให้คิดเรื่องกำไรเนาะ กำไรก็คือการเอารายได้ส่วนนี้มาลบกับต้นทุนนะครับ ไม่ยากเลย เนาะ รายได้ของวันแรกเนี่ยก็คือแทนตามสูตรได้เลยเนาะ 140 x ก็คือจำนวนก้อน 25 ก้อนก็เอา 25 เนี่ยไปแทนใน ตำแหน่งที่เป็นตัวแปร x นะครับ ก็จะได้กำไรมาก็ได้รายได้มา ลบด้วยต้นทุนก็คือเท่านี้เลยครับ ได้ออกมา 150 บาท ในวันที่2ขายได้เป็น x เป็น 30 ก้อน x เท่ากับ 30 แล้วก็ จากเดิมที่เป็น 1,600 ก็เปลี่ยนเป็น 1,700 นะครับ ก็จะได้กำไรมา 100 บาทเนาะ สรุปรวมแล้วในวันที่2ก็จะได้กำไรลดลงมา 50 บาท กำไรน้อยลง 50 ต่อข้อ 4 นะครับ ข้อที่ 32 กับ 33 ใช้โจทย์เดียวกัน ก็คือ อันนี้เขาให้นิยามของทรงกลมมานะว่าทรงกลมคือเซตของ จุดที่ห่างจากจุดคงที่เท่าๆกัน ก็คือเราฟิกไว้จุดหนึ่ง แล้วเราก็ หมุนรอบจุดนั้นก็จะได้เป็นวงกลมหรือว่าทรงกลมออกมาครับ มีศูนย์กลางอยู่ที่ 0 0 0 0 0 0 0 อย่างนี้ โดยที่ให้เวกเตอร์ OP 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 มาเท่ากับเท่านี้นะครับ เป็นรัศมียาว9หน่วยด้วยเนาะ ข้อที่32บอกว่า ถ้าให้ k1 k2 เป็นจำนวนจริง ที่ทำให้สมการนี้เป็นจริงและผลคูณ k1 กับ k2 เป็นเท่าไหร่ ง่ายๆนะครับเราก็แค่ต้องแก้สมการนี้เพื่อหาค่า k ออกมาเนาะโดยที่วิธีการแก้สมการที่มันเป็น เวกเตอร์หรือว่าเป็นเมทริกซ์ต่างๆเนี่ย การที่มันจะเท่ากันได้คือตำแหน่งเดียวกันจะต้องมีค่าเท่ากัน แล้วก็หลักการบวกการลบก็คือให้เอา สมาชิกที่มีตำแหน่งเดียวกันเนี่ยเอามาบวกลบกันครับแบบอันนี้ ผมทำการคูณ k1 เข้าไปก่อน คือเอา k1 เข้าไปคูณในตำแหน่งต่างๆคูณในสมาชิกทุกตัว k2 คูณสมาชิกทุกตัว ทุกตัวเลยนะครับ จากนั้นเอาตำแหน่งเดียวกันมาบวกลบกันใช่ไหมก็เอาบนสุดลบบนสุด ตรงกลางบวกตรงกลางตัวล่างบวกตัวล่าง ครับ แล้วก็จับเท่ากับฝั่งขวานะครับก็คือแถวบนเท่ากับแถวบน แถวกลางเท่ากับแถวกลางแถวล่างก็แถวล่างแต่นี่มันแค่2ตัวแปรเนาะคือ k1 k2 เราก็ใช้แค่2แถวก็พอ2สมการพอ เลือกมา2แถวบนนะครับ 6k1 ลบ 6k2 เท่ากับ0สมการแรก ลบ 6k1 บวก 3k2 เท่ากับลบ1สมการที่2จากสมการแรกก็จะได้ว่า k1 เท่ากับ k2 เนาะเอามาแทนในสมการที่2นะครับ ก็จะได้ k1 เท่ากับ k2 เท่ากับ1/3นั่นเอง เขาถามว่า k1 คูณ k2 เป็นเท่าไหร่ก็เป็น1/3คูณ1/3ได้1/9นะครับ ข้อที่33กำหนดให้เซตาเป็นมุมระหว่าง OP1 และ OP2 cross OP3 ข้อใดถูกต้อง เราก็ต้องหาเวกเตอร์ OP2 cross OP3 มาก่อนเนาะเราก็จับมา cross กันนะครับได้ออกมาเป็นงี้ จับ cross ปกติเลยนะ โดยที่วิธีการ cross ที่ผมเลือกใช้ก็เป็นการ หา det เนาะ การหา cross จำได้ไหมหา det ตั้ง แถว ijk ขึ้นมาเป็นแถวบนนะครับแล้วก็แถวที่2ก็จะเป็นตัวแรกแถวที่3ก็จะเป็นตัวที่2จากนั้นวิธีการหามุมที่ง่ายที่สุดก็คือการจับมา dot กันครับ พอจับกัน dot กันเสร็จปุ๊บวิธีการ dot ก็คือให้เอาตำแหน่งเดียวกันมาคูณกันเนาะแล้วไปบวกด้วยตำแหน่งที่2คูณตำแหน่งที่2บวกด้วยตำแหน่งที่3คูณตำแหน่งที่3ส่วนค่าคงที่ที่มันอยู่ข้างนอกเนี่ยดึงออกมาได้เลยนะครับไม่ต้องเอาไปคูณไม่ต้องเอาไป ยุ่งเกี่ยว ก็จะได้ว่า6คูณลบ4ลบ24 ลบ6คูณ2ลบ12 3คูณลบ5ลบ15นะครับ จำได้ไหมว่าที่วิธีการหา det เนี่ยมันมี2แบบเนาะก็คือ จับแต่ละตำแหน่งมาคูณกันในกรณีที่เรารู้หน้าตาของเวกเตอร์ตัวนั้น กับอีกกรณีหนึ่งก็คือเรารู้ขนาด เราก็จะ นำ2วิธีนี้มาจับเทียบกัน เนาะก็คือวิธีฝั่งขวาเราได้มาแล้วใช่ไหมว่าเท่านี้ ส่วนอีกวิธีหนึ่งก็คือมันจะเท่ากับขนาดของเวกเตอร์ตัวที่1เวกเตอร์ A แล้วกัน คูณกับขนาดของเวกเตอร์ B แล้วก็จะได้ คูณกับ cos เซตา โดยที่เซตาเป็นมุมระหว่าง A กับ B เนาะ ซึ่งไอ้ตรงนี้แหละที่เราต้องการหาครับก็คือเป็นมุมระหว่างเวกเตอร์ตัวนี้ กับเวกเตอร์ตัวนี้ โดยที่ขนาดของ OP1 จริงๆอันนี้ไม่ต้องหาก็ได้นะครับ ขนาดของ OP1 เนี่ยเนื่องจากว่ามันเป็นเวกเตอร์ที่ เป็นรัศมีของวงกลมอยู่แล้วดังนั้นมันก็ต้องยาว9หน่วยขนาดเท่ากับ9ส่วน OP2 cross OP3 เนี่ย วิธีการหาขนาด เนื่องจากว่าเรารู้หน้าตามันแล้วเนาะ การหาขนาดก็คือใช้สูตร square root a กำลัง2บวก b กำลัง2บวก c กำลัง2วิธีการหาขนาด a ก็คือลบ4เนาะ b คือ2 c คือลบ5แต่ผมแนะนำว่าเครื่องหมายบวกลบไม่ต้องเอามานะครับเพราะว่ากำลัง2มันก็กลายเป็นบวกหมด ก็4 2 5ส่วน9ตัวเนี้ย ดึงออกมาข้างนอกได้นะครับไม่ต้องเอาไปคิดข้างใน ก็จะได้ว่า9อยู่ข้างนอก ก็จะได้ว่า cos เซตาฝั่งขวาเนื่องจากว่ามันติดลบนะไอ้ก้อนนี้มันติดลบนะครับ ก็จะได้ค่าออกมาเป็นลบใช่ไหม เซตาที่มีค่าเป็นลบอยู่ใน quadrant ที่ 2เนาะ ก็คือมุมระหว่าง90ถึง180นั่นเองต่อข้อที่4นะครับ ครับก็สำหรับคลิปนี้จบแต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ